โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง Baremgamer อีกเช่นเคยนะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาดู React คลิปที่ทางผู้พัฒนา SCUM นะคะ เขาได้ปล่อยมานะ ว่าจะมีการอัปเดตใหญ่นะคะ ที่จะเข้ามานะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดแบบทางการอย่างนั้นนะคะ แบบเปิดแค่แบบ beta นะ เดี๋ยวเราไปดู teaser กันเลยดีกว่า
Friends and enemies alike.
โอ้เปิดเข้ามา ก็
You came to our humble island for some peace and quiet.
เป็นการ พูดคุยกันห้อมล้อม
You came to the wrong place.
ของกิน นะ
I'm your host, John Dick, and I'm here to tell you that things are about
โหดูดิ มีไส้กรอก ด้วย ดูเหมือนจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับของกินนะคะ ที่เพิ่มเข้ามานะว่าการทำอาหาร
Gather up.
ที่มากขึ้นนะ
Let's get some music on to set the mood.
คะ
Here's a track you might recognize from Gas Guzzlers Extreme. I received the target location, but it is a time-sensitive mission, so we have to move out in the next thirty minutes. And yes, I'm expecting some sentry activity, but
วางแผน วางแผน
nothing we can't handle.
นั่นไงปืนใหม่ที่จะเข้ามา
Right. Our primary objective
อาร์ พีจี
is to clear out this bunker.
ระเบิดบ้านตุ้มๆ
After that, we'll regroup and figure out what's what.
กำแพงเวล หนึ่งน่าจะไปเลยนะ เวลสองเวล สามก็
Do your jobs, and we will all make it out alive.
กำลังลุ้นกำลังลุ้น อันนี้น่าจะไปบังเกอร์นะ มีน้องไก่ด้วย ภาพเขาทำออกมาสวยจังเลยอ่ะ เราอยากให้ตัวเกมแบบสวยแบบเนี้ย <laughs> ได้ไหม แต่เกมเขาก็สวยอยู่แล้วนะ เฮ้ย หุ่นยนต์ดูเหมือนว่าน่าจะฉลาดขึ้นนะคะ แล้วเราก็น่าจะสามารถเก็บปืนหรือว่าระเบิดนี่แหละที่ตัวมันได้นะ เราเห็นคลิปฝรั่งเขาเล่นกัน โอ้ เข้าบังเกอร์จะต้องใส่รหัสด้วยเหรอ เพิ่มความยากเข้าไปอีก ไม่แน่ใจว่าใส่รหัสหรือว่าตัดอะไรสักอย่าง เหมือนตอนที่กู้ระเบิดหรือเปล่า อันนี้เป็นความคิดเห็นล้วนๆนะคะ มีคราบเลือดด้วย เฮ้ย เอาละ หุ่นยนต์ฉลาดขึ้น
I, I don't know. There's nothing wrong with it. It's just dead.
ไปติด ให้ตายเถอะ ดูดูดูความฉลาดของมัน โอ้โห กระจุยกระจาย ดูแบบบูมากเลย ต่อสู้เพื่อความอยู่รอด นี่แหละเกม SCUM ของแท้ หอมไปก่อน พยายามจะเข้าบังเกอร์ให้ได้ โอ้ยปืนขัดลำอะไรตอนนี้เนี่ย ตายเถอะ โอ้โห มีหมดอยู่ด้วย ดูล้ำมากเลย นี่ อาร์ พี จี จัดไปเลย เรียบร้อย ไม่เราก็หุ่นยนต์ที่ตาย ดูแล้ว ยังไหว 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 โอเค ไม่เชื่อว่าเข้าไปในบังเกอร์นี่เจออะไรที่มัน น่ากลัวกว่าหุ่นยนต์พวกนี้อีกนะ เฮ้ย มีเสียงเด็กร้องด้วย หรือว่า หรือว่า โอ้โห เรียบร้อย เดทที่จะมา เห็นละ หลักๆนี้น่าจะมี อาร์ พี จี นี่ไง ไอตัวเนี้ย น่ากลัวมากเลยทุกคน คงเป็นศัตรูตัวฉกาจของเราแน่เลย <laughs> เราไม่ค่อยถูกกับ พวก ซอมบี้อยู่ละ รอเขาอัปเดตแบบ เต็มรูปแบบนะคะ เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เล่นกันนะ ค่ะ เราก็มาดูในส่วนของการทำอาหารนะคะ ที่ก็จะเพิ่มใหม่ขึ้นมานะ ก็จะเป็นพวกเตานะคะ แล้วก็เมนูอาหารนะ ที่จะเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นนะ ดูสิ เราสามารถทำอาหารในบ้านของคนได้ด้วยนะ บ้าน เอ็น พี ซี ทุกคน แล้วก็ เมนูอาหารที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีเยอะมากเลยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นพวกปืนนะคะ อาร์ พี จี นะคะ ที่จะเพิ่มเข้ามานะ ในการอัปเดตใหม่นะคะ รู้สึกว่ายิงกำแพงเวลหนึ่งเนี่ย กระจุยเลยนะ เวลสองเวลสามก็ตามลำดับนะคะ แล้วก็ที่เราเห็นในบังเกอร์นะ ก็จะเป็นเสียงเด็กร้องไห้ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นไอ้ตัวนี้แหละ ที่เราคาดเดานะคะ ที่จะเข้ามาใหม่นะ อยู่ในบังเกอร์อะ โอ้แค่ผีระเบิดก็รู้สึกหลอนแล้วนะ นี่จะเป็นเสียงผีเด็กอีกต่างหาก น่าจะเป็นเหมือนตัวอะไรทดลอง แต่ก็น่าจะระเบิดอีกนะ ดูจากลักษณะแล้ว อันนี้ก็คือการคาดคะเนไว้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า แต่ว่ารูปลักษณะเนี่ยมันก็ คุ้นๆแล้วก็คล้ายๆแบบนี้นะ ยังไงก็รอตัวเต็มทางพัฒนาเขาออกมาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวรอเล่นไปพร้อมกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เจอกันครั้งหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย